โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight มือถือนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีอ่าบั๊กมานำเสนอนะครับ เออเรียกเป็นบั๊กดีกว่านะ เพราะว่าเขาอัพ patch มาหลาย patch ละ แต่ว่าเขายังไม่แก้ไขเลยนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ใช้มาอ่าเอามาใช้เป็นแบบกินเกียนเลยแล้วกันนะ ก็ไม่เกรียนเท่าไหร่นะครับอ่าทุกคนคงเห็นจากรูปหน้าปกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะทำยังไงนะ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมี perk อ่า perk perk heal ตัวเองนะครับ ก็คือ perk ไอ้ไอ้นี่นะ เนี่ยนะครับ perk heal ตัวเองจะเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามก็ได้ครับอ่า perk heal นะครับจะมีอยู่ในตัวของตัวของตัวนี้ครับคอเดตนะก็ เอาแค่ perk heal ไป perk เดียวก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมจะเอาอีกสาม perk นี้ไปด้วยนะ ก็คือ perk อ่ากระโดดแบบเร็วๆแล้วมันจะไม่ส่งเสียงดังนะครับ แล้วก็เข้าตู้ แล้วก็มีแทงหลัง อันนี้คือคือคือสาม perk นี้จะไม่ทุกคนจะเอาอะไรไปก็ได้นะครับสาม perk นี้นะ แต่ว่าต้องมี perk ไอ้นี่นะครับ เราจะไปฮิวในตู้กัน เอ้ยทุกคนก็งงอะสิ เอ้าพี่มันฮิวในตู้ได้เหรอครับ ไม่ลองไม่รู้ครับทุกคน ไปไปเจอกันในเกมเลยครับผม ไปกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะ ก่อนจะไป ทำนะครับ ก่อนจะไป ทำฮิวในตู้ให้ดูนะครับ ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอสักหนึ่งร้อยไลค์นะ ให้ถึงนะครับหนึ่งร้อยไลค์นะครับ ขอทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะ โอเค เดี๋ยว ฆาตกรตัวอะไรวะ หาแป๊บ ตัวอะไรเอ่ย เอ้ย นี่ไง รีเจียน อืม ไม่โดน ก็มาดีครับ หมุน <laughs> หมุน เอา เอางงเลย หลงเลย ให้เขาตีสักแผลดีกว่าปะ เดี๋ยวให้เขาตีสักแผลนะครับ เพื่อทำการฮิวในตู้ให้ดูนะ โอ้ย ไม่โดนเฉย เอาให้โดนดิเพื่อน เอายืนให้ตีเลยเนี่ย เอ้ย ได้ไม้เป็นหนึ่ง อี เอ ว่ะ เอา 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 งง งง ไม่โดน เฮ้ย <laughs> โอ้ ขนาดยืนให้ตีอะครับ เออ ไป ไปละ ไปละ ไล่หรือเปล่า โอเค เขาไม่ได้ เขาไม่ไล่ด้วยทุกคน นะ เนี่ย เนี่ยนะครับ เราต้องมี perk heal นะครับ เดี๋ยวเข้าตู้ฮิวให้ให้ดูเลยนะ เนี่ยต้องมี perk heal นะครับ ไปแล้วก็กด perk heal เลยครับ ดูข้างล่าง เห็นปะ มันจะมีขีดรักษาตัวเองของทุกคน เห็นปะครับ ดูขีดข้างล่างครับ นะ ก็รอไปครับจนกว่ามันจะฮิวเสร็จนะครับ อืม ฮิว ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วครึ่งหนึ่ง ที่ผมเอา perk stun ตู้มานะครับ ก็คือเผื่อฆาตกรมาเปิดตู้นะ เออ เราจะได้ stun ออกไปได้นะครับ อ่ะ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว สวย เนี่ยเราก็หายดีนะครับ ได้รักษาสามร้อยนะครับ การรักษาสามร้อยนะ ไม่รู้ว่าฮิวธรรมดาจะได้สามร้อยเท่ากันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ ผมไม่ได้จำมาด้วยนะ เดี๋ยวถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเขาตั้งใจทำนะครับ ผู้ผู้พัฒนาเขาตั้งใจทำหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าอัพ patch มาหลาย patch แล้วนะ ก็ยังไม่เห็นเอาออกเลยนะครับ ก็ถือโอกาสนี้มาใช้เป็นแบบทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบความรู้แบบนี้ ทริคแบบนี้ก็กดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปให้นะครับ ฝากด้วยนะ โอเค มาต่อกันเลย อุ้ย เห็นป่าวะ ไม่น่าจะเห็น ไม่เห็น ไม่เห็น เอ้ย อย่าเพิ่งมา เอ้ย ไม่เห็น อ้าว เห็นจนได้ หมุน ไม่โดน ดึง เออวิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งเลย อย่างงี้นะ วิ่งเลย น้ำมันหมดเด้อ น้ำมันหมดเลยครับ หลอก หลอก หมุน หมุนแบบ หมุนจนตัวเองเวียนหัวไปด้วย เฮ้ย ได้เหล็กว่ะ ตีเหล็กดังปิ๊งเลยเมื่อกี้ ดัก ดัก เอ้ย ตันไปดิ กระโดดข้าม <laughs> เอาไปตีอะไรมั่ว ลีเจียน โอ้โห โอ้โห ตีไม่โดนอีกแล้ว ต้องไปรับมีดใหม่แล้วมั้งอะ ตีจนมีดไม่เข้าแล้วมั้ง เฮ้ย เข้ามาด้านนี้ โอเค น่าจะช่วยได้ครับ ช่วยได้ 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 สวย โอ้ย น้ำมันหมดด้วย เพื่อนระวัง เพื่อนเดี๋ยวบล็อกให้ เดี๋ยวเล่นให้ เออไม่โดน เขาเอาเพื่อนแล้วครับ เดี๋ยววิ่งตามตูดไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยวบล็อกให้เพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวบล็อกให้เพื่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนเราบล็อกให้ เฮ้ย <laughs> เราขอโทษ เราไม่ได้จะบล็อกแบบนี้ เราจะบล็อกฆาตกรให้นาย เฮ้ย ไม่โดน กระโดดหน้าต่าง อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนได้ไง โอ้โห จังหวะนี้ โอเค เจ็บอีกแล้ว ไปหาที่ฮิวแป๊บ เจ็บอีกแล้ว อย่า โอ้ย อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย ไม่เอา โอ้ย ไม่โดน นี่ย่อ ย่อ ย่อ ย่อใส่ ย่อใส่อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวฮิวตู้แล้วกันนะครับ ไป เริ่ม เริ่ม เรื่องทุกคนก็สามารถเอาไปนำไปใช้ได้นะครับ เฮ้ย เสร็จแล้วด้วย ปั่นเสร็จแล้ว เอาเรื่องจัดจัดทีมเราอะทีมเราเอาเรื่องจัดจัด เอ้ยเนี่ย มี skill check ด้วยทุกคน เห็นไหม ก็ ก็เป็นสามารถทำกันได้นะครับ อ่าทำตามกันได้นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นบั๊กหรือทางผู้พัฒนาเขาจงใจทำขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นบั๊กแหละใช่ปะ ก็ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ให้ อ่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆด้วยกันนะครับ โอเค เพื่อนล้มไปแล้ว เพื่อนล้ม เพื่อนล้ม เปิดประตูยังวะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองฮิวธรรมดาดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะได้แต้มเท่ากันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเจ็บสักแผลแล้วกัน ไปบล็อกให้เพื่อนสักแผลแล้วกันนะครับ เพื่อน เพื่อน เพื่อนเดี๋ยวบล็อกให้ สวย เดี๋ยวเราลองฮิวธรรมดาดูนะครับ ว่ามันจะได้แต้มเท่ากันหรือเปล่านะครับ ไป เพื่อนอย่าลากมา เพื่อนอย่าลากมาดิ โอ้โห มันเห็นเราแล้วน่ะ นาย ไม่เอานะ อุ้ย ล้ม โอเค คนนั้นเปิดประตู เก้าเก้าหรือเปล่า น่าจะเก้าเก้าไว้ครับ สวยเลย อย่างนี้สวย อย่าเพิ่งไม่เห็นเรานะเว้ย นาย นายอย่ามา <laughs> อุ้ย ได้เท่าไหร่ สองร้อย แป๊บนึง สองร้อยเท่าไหร่วะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเจ็ด น่าจะได้สามร้อยเท่ากันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะ แล้วก็ได้ประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เพื่อน เพื่อนล้มว่ะ ออกได้ปะน่ะเอ้ย ออก โอเค ออกได้ โอ้ ออกไปสามเลย ชิบหายแล้วไง ถ้าเราล้มใครจะช่วยเราอ่ะเพื่อน โอ้ เพื่อนออกไปสามเลยครับ เปิดเร็วๆดี อย่ามานะเว้ย อุ้ย หัวใจเต้น มาแล้ว โอ้ ไม่ได้ออกแน่ทุกคน เฮ้ย ยึกยักว่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา เดี๋ยวผมต้องหาจัง จังหวะสตันเขานะ แล้วก็ฉีกไปประตูนู้นครับ เดี๋ยว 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 หาจังหวะดีๆแป๊บ โอเค โอเค เขาเดินมาลึกแล้ว สวย สตันได้ ไป ไป รอดหรือเปล่า ไม่มีตายยากเลยดิ ไหนวะ เฮ้ย เขาวิ่งมา เขาวิ่งมาได้ ได้ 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 อย่างนี้ได้ ถ้าเขาวิ่ง สวย หมุนอ้อมไปทีนึง สเต็ปมุดหลังอะครับ สเต็ปมุดหลังของจานตี โอเค สวย ออกไปได้ครับ รอดสี่ มาสี่ก็ต้องรอดสี่ครับทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูแต้มกันเลยนะครับ ว่าแต้มจะได้ได้เยอะหรือเปล่า แต้มหมื่นแปดครับทุกคน <laughs> โอ้แต้มก็เพราะว่าเราเล่นแบบเกาๆนะครับ วิ่งเล่นแบบโง่ๆทั่วแมปเลย ไฟก็ไม่ได้ปั่น เพื่อนก็ไม่ได้ช่วย <laughs> ไปวิ่งฮิวในตู้นะครับ ก็เลยได้แต้มประมาณนี้นะ โอเค ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้อย่าลืมนะครับ ให้ถึง หนึ่งร้อย ไลค์นะ แล้วเราจะมีคลิปหน้านะครับนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย